ตลาดนัดออนไลน์ จุดประกายสู่งานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ และได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆ มากมาย ในวิชาศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์ การแสดงท่าทางการรำ และการขับร้องเพลง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ ผลงานวิชาศิลปะ การไล่น้ำหนักสีด้วยสีไม้ การรู้จักวงจรสี แม่สี การฝนสีไม้แบบขมวด การวาดรูปเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน การถ่ายภาพกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ตัว การประดิษฐ์การ์ดวันแม่โดยบูรณาการกับวิชาภาษาไทย การแสดงท่าทางการรำในท่าต่างๆ และการขับร้องเพลงจันเจ้าเอ๋ย
จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงต่ำให้น้องข้านอน ขอลาคร ให้น้องข้าดู ขอยายชู เลี้ยงน้องข้าเธอ ขอยายเกิด เลี้ยงตัวข้าเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ผลงานที่เด็กๆ ได้สร้างสรรค์ขึ้นจากกิจกรรมที่ได้เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งมาจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ และการฝึกฝนทำให้เกิดผลงานที่น่าชื่นชม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทักษะอาชีพได้นั่นเองค่ะ